بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มาพบกัน ช่วงของเสบียงธรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะได้นำเสนอท่าน ผู้ฟังและท่านผู้ชมทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่อง ช่องทางของไชฏอนที่จะเข้า แทรกแซง มนุษย์ นะครับ ซึ่งก็เป็น ข้อเขียนหรือเป็นคำสอน ที่มาจากท่านอิบนุกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับ ท่านอิบนุกอยยิมได้กล่าวว่าช่องทางที่ ไชฏอนจะเข้าแทรกแซงมนุษย์นั้น มีอยู่เจ็ดช่องทาง ในเรื่องเจ็ดอย่างนี้นะครับประการแรกก็คืออันกุฟรุบิลละห์ ให้มนุษย์นั้นได้ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือให้มีชีริกต่อพระองค์ พยายามบอกว่าเอออัลลอฮ์มองไม่มีหรอกไม่เชื่อหรอกในการสร้างฟ้าสร้างแผ่นดิน ก็กลายเป็นผู้ปฏิเสธ หรือบางคนเชื่อแล้ว ว่าเราเป็นพระเจ้าแต่ก็ยังเอา สิ่งที่ถูกสร้างมากมายมาเทียบเคียงกับพระองค์ในการขอใน ในการอิบาดะห์นะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งแรกที่ชัยฏอนมันจะเข้า ครอบงำมนุษย์ แต่หากมนุษย์ เรียกว่าไม่เชื่อมันไม่มีกูฟรไม่มีชิริก ทางทางทางด้าน โลเฮตนะครับมันก็จะเข้าไปเข้าชิริกเล็กอีก ก็คือให้มนุษย์ได้มีความตะกับบรให้มีความโอโตโอหังให้มีการ ริยะนะซึ่งมองว่าตัวเองดีกว่าคนโน้นคนนี้ มันก็จะแทรกแซงต่อไป แต่หากชิริก กุฟรไม่สำเร็จ มันก็จะเข้าไปในเรื่องบิดอะห์ ก็เชื่อว่า บิดอะห์นั้น ทำไปเถอะมันเป็นสิ่งที่ดีใจตอนก็จะแทรกแซงเรื่อยไป และบิดอะห์เนี่ย เชคท่านอิบนุกอยยิมบอกว่า มันชัยฏอนมันชอบมากเลยเพราะคนที่ทำบิดอะห์นั้นส่วนใหญ่จะไม่รู้ตัว นะ ว่ามันเป็นสิ่งต้องห้ามซึ่งแตกต่างกับเรื่องบาปทั่วไปกินเหล้าเมายา เขาก็รู้ว่ามันเป็นบาปสักวันหนึ่งเขาก็เลิกมัน แต่บิดอะห์นี่คนทำบิดอะห์ก็จะไม่รู้ตัวก็จะทำเรื่อยไป จนกระทั่งตายบางทีก่อนตายก็ สั่งเสียว่าอีกให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้นะ ซึ่งเป็นเรื่องที่อุตริกรรม ฉะนั้นชัยฏอนเนี่ย มันก็จะชอบ แทรกแซงมากในเรื่องของการทำบิดอะห์ แต่หากว่าเรื่องบิดอะห์ ผ่านนะครับผู้คนไม่ไปหลงทาง มันก็จะเข้าอีก เข้าในเรื่องของบาปใหญ่ ให้ทำซีนายั่วยวนให้กินดอกเบี้ย อะไรครับบาปใหญ่ทั้งหลายให้ลักขโมย เนี่ยก็มันก็จะแทรกแซงมนุษย์ให้เกิด ความอยากได้ให้เกิดกิเลส ต่อมา ถ้าบาปใหญ่ นะมันทำให้สำเร็จ คนนี้อดกลั้นได้ไม่ไปทำซีนาไม่ไปฆ่าไม่ไปลักขโมย นะมันก็จะเข้าไปอีกครับอีกช่องทางหนึ่งข้อที่สี่ก็คือเข้าไป เรื่องบาปเล็กๆบาปเล็กๆก็ บางทีก็ทำไปเถอะ มันเรื่อง เล็กน้อยนะไม่ต้อง ไปกลัวมันหรอก จริงๆแล้วบาปเล็กบาปใหญ่เนี่ย มันก็ เป็นบาปหมดแล้วครับอัลลอฮ์สอบสวนหมดเวลาไปถึงบันนั้นไม่ว่าบาปเล็กบาปใหญ่ นะดูบัญชีโอ้โหเต็มไปหมดเรื่องเล็กน้อย นะก็มีบันทึกไว้ ฉะนั้น มุสลิมก็ต้องระวังด้วยอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่อง เล็กแล้วก็มาให้ความสำคัญ มันก็เป็นบาปที่จะต้องให้เรานั้น เข้าทางของชัยฏอนได้ ถ้าบาปเล็ก บาปใหญ่ไม่ทำบาปเล็กก็ไม่ทำชัยฏอนมันก็หาอีก ช่องทางต่อไปก็คือ ทำในเรื่องหมู่บาฮาตนี่แหละเรื่องที่อัลเลาะห์อนุญาตนี่แหละ ไม่เป็นบาปเนี่ยแต่มันจะทำให้คนนั้นหลง หลงจากการใดให้ออกห่างจากการต่ออัตต่อรอได้ เช่นการค้าการขายถามว่าอนุญาตไหมอนุญาต แต่มันก็จะยุยงปลุกปั่น เราต้องทำการค้าให้ได้กำไรเยอะๆนะ พอได้กำไรเยอะหมกมุ่นทั้งวันเลยตั้งแต่เช้ายันเย็น ถามว่าการค้าขายนั้นถูกไหมอนุญาตไหมถูก แต่ว่ามันจะยุให้คนนั้นหลง หลงการทำงานหลงจนกระทั่งไม่มีเวลา ที่จะต่ออัต ที่จะละหมาดที่จะ ทำ สิ่งที่เป็น เสบียงส่วนตัวมันก็เข้าในเรื่องมูบาตนะครับ อ้าวต่อมาเรื่อง ทำมันแทรกแซงเรื่องวะฮัดไม่ได้นะครับคือคนก็ ทำแต่ว่าถึงเวลาก็ อีมานเนี่ยมันเข้าแทรกแซงไม่ได้ มันก็เข้าอีก ในเรื่อง การทำดีที่น้อยกว่า นะแต่บางคนอาจจะบริจาคสัก พันหนึ่ง ชัยฏอนมันก็จะกระซิบกระซาบพันหนึ่งมันเยอะไป ร้อยเดียวก็พอ บางคนเอาห้าสิบบาทแล้วกัน บางคนก็เหลือแค่สิบบาทนะจนกระทั่งบางทีทำให้ไม่ ไม่อยากจะทำอะไรเลยไม่ไม่ทำนะครับ ฉะนั้นมันก็พยายามเลือกบางคนนี่ละหมาด ละหมาด ฟัรดูเสร็จแล้ว พอจะละหมาดสุนัตสุนัตไม่ต้องทำหรอกนะ มันก็จะพยายามให้ให้ ให้ทำสิ่งที่ ที่มีผลบุญที่น้อยกว่านะครับ อันนี้ก็มัน แทรกแซงทุกช่องทางนะครับ ฉะนั้น เราก็ต้องรู้ รู้ ว่าอันไหนสมควรที่จะทำ สิ่งที่ดีกว่าแล้วก็ทำไปเลยนะครับ เราอยากจะบริจาคเต็มที่ก็ก็ไม่ต้องไปนึกเสียดาย นะลดลงลดลงจนกระทั่งไม่ให้อยากบริจาคชัยฏอนก็จะ แนะนำอย่างนั้น ต้องฟังสุดท้ายนะครับ ถ้ามัน ทำหกช่องทางไม่ได้แล้วสุดท้ายมันก็พยายาม สมุนของมันนะนะจุด เอาสมุนของมันมา เรียกว่าพยายามทำร้าย ด้วยลิ้นด้วยหัวใจด้วยมือ ในเรื่องของความดีจนกระทั่ง คนคนนั้นก็อาจจะ ไปกลัวมันอะไรมันด้วยเล่ห์เหลี่ยม ต่างๆเรียกเอาสมุนมามาช่วย ยุยงปลุกปั่นให้ ให้เราได้ออกจากหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นชัยฏอนเนี่ยมันบอกไว้แล้วนะอัลกุรอานว่ามันเนี่ยจะล่อลวง ลูกหลานของอาดัมให้หมด ยกเว้นบ่าวที่ ที่ดีที่ซอและที่บริสุทธิ์ใจเท่านั้นที่มันไม่สามารถจะ เข้าแทรกแซงได้นะครับ ดังนั้นอิบนุกอยยิมก็บอกว่าเจ็ดช่องเจ็ดช่องทางเนี่ย เป็นเรื่องที่มันจะต้องพยายามนะครับเราก็ต้องระวังนะครับในเรื่อง กูฟรเรื่องชีริก นะชีริกเล็กชีริกใหญ่เรื่องบาปใหญ่บาปเล็ก นะเรื่อง เรื่องมุบาฮัตนะครับก็ทำทำดีก็ ก็ต้องมีพักนะครับไม่ใช่งกนะ แล้วก็พยายามทำ สุดความสามารถแล้วครับนะให้ออกห่างจากเจ็ดช่องทาง โดยเฉพาะยิ่งเวลาเราโมโหเราโกรธเนี่ยมันก็ทำให้ แทรกแซงในช่วงนั้นเนี่ยทำให้เราทำความผิดได้ อย่างง่ายดายนะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวัลลอฮุวะลียุตตอฟิก วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์